โรงเรียนเทศบาลหางดง ประชาคมสร้างสรรค์ สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลหางดง ตั้งอยู่เลขที่ 888 หมู่ที่ 4 ตำบลหางดง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ จัดตั้งขึ้นโดยความเห็นชอบของสภาเทศบาลตำบลหางดง ในคราวประชุมสภาเทศบาลตำบลหางดง สมัยสามัญที่ 2 ครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2551 เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2551 โดยดร.จำรูญ เร่งถนอมทรัพย์ เป็นนายกเทศมนตรี โดยมีการดำเนินการจัดตั้งโรงเรียนอนุบาลโดยใช้ชื่อว่า โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลหางดง ได้มีประกาศเทศบาลตำบลหางดง ให้มีการจัดตั้งโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลหางดง ลงวันที่ 24 กรกฎาคม 2551 และในปี 2554 ได้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนเป็น โรงเรียนเทศบาลหางดง ประชาคมสร้างสรรค์ เริ่มเปิดการจัดการเรียนการสอนครั้งแรก ในปีการศึกษา 2552 เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2552 ระดับปฐมวัย มีนักเรียนจำนวนทั้งหมด 67 คน สร้างขึ้นในพื้นที่ 37 ไร่ มีอาคารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน 3 หลัง มีอาคารเรียนเด็กปฐมวัยขนาด 8 ห้องเรียนจำนวน 2 หลัง มีอาคารเรียนระดับประถมศึกษาขนาด 4 ชั้น 12 ห้องเรียนจำนวน 4 หลัง มีอาคารอเนกประสงค์ขนาดใหญ่สำหรับการจัดกิจกรรมและกีฬาในร่มจำนวน 1 หลัง มีอาคารโรงทำครัว 1 หลัง มีสนามกีฬาและลู่วิ่งที่มีมาตรฐาน มีศูนย์ส่งเสริมสุขภาพแบบผสมผสานด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา มีสระว่ายน้ำมาตรฐานเพื่อบริการเด็กเยาวชนและประชาชนในพื้นที่เขตบริการและพื้นที่ใกล้เคียง ปัจจุบันมีนายสรัญกร พิสร ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวชื่นสุข ชำนิพร ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนมีความสมบูรณ์แบบ มีความพร้อมทั้งด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่เป็นผู้มีความรู้ความสามารถ มีประสบการณ์ทั้งการบริหารการศึกษา และการจัดกระบวนการจัดการเรียนรู้ทั้งหมดจำนวน 51 คน มีบุคลากรสนับสนุนการสอนจำนวน 3 คน นักการภารโรงจำนวน 2 คน พนักงานภาคสนามจำนวน 4 คน แม่บ้านจำนวน 6 คน นักเรียนทั้งหมด 1,018 คน โรงเรียนมีความพร้อมด้านอาคารสถานที่กว้างขวาง มีสิ่งแวดล้อมที่ดี และมีบรรยากาศที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ อันนำไปสู่การพัฒนาผู้เรียนได้อย่างเต็มที่ มีความพร้อมทางด้านสื่อเทคโนโลยี และห้องปฏิบัติการเพื่อการเรียนรู้ที่ทันสมัยได้แก่ ห้องศูนย์พัฒนาการเรียนรู้เด็กปฐมวัย เพื่อพัฒนาการทางด้านร่างกาย สังคมและสติปัญญา ทางการเล่นร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ ห้องวิชาการเด็กปฐมวัย เป็นห้องสื่อเตรียมความพร้อมเด็กปฐมวัย ห้องอัจฉริยะ เป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยสำหรับการเรียนรู้ที่หลากหลาย ห้องปฏิบัติการทางภาษาสำหรับการพัฒนาด้านภาษาต่างประเทศ ห้องคอมพิวเตอร์สำหรับฝึกทักษะการใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้และการสร้างสรรค์ผลงาน ห้องวิทยาศาสตร์สำหรับการทดลองศึกษาค้นคว้าวิจัยขั้นพื้นฐาน ห้องดนตรีไทยสำหรับฝึกทักษะและอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมด้านดนตรีไทยและดนตรีพื้นบ้าน ห้องดนตรีสากลสำหรับการฝึกสมาธิพัฒนาสมองและฝึกทักษะด้านดนตรีสากล ห้องนาฏศิลป์สำหรับการฝึกทักษะและอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมด้านนาฏศิลป์ไทยและพื้นบ้าน ห้องศิลปะสำหรับการฝึกทักษะศิลปะและจินตนาการเชิงศิลป์อย่างสร้างสรรค์ ห้องสมุดสำหรับการศึกษาค้นคว้าและการเรียนรู้ตามอัธยาศัย ห้องเด็กพิเศษใช้สำหรับพัฒนาศักยภาพนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ สามารถเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ มีโรงเรียนธนาคารเพื่อส่งเสริมวินัย รักการออมสำหรับนักเรียนและบุคลากร รวมไปถึงสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียนสำหรับการศึกษาค้นคว้าเชิงธรรมชาติ มีการใช้แผงโซลาร์เซลล์ในการประหยัดพลังงาน ลดโลกร้อน และมีแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญในโรงเรียน มีอุดมการณ์ทางการศึกษาตามปรัชญาที่ว่า การศึกษาพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคม ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข มีทักษะชีวิตที่ดี เพื่อสามารถดำรงชีวิตในศตวรรษที่ 21 ได้อย่างมีความสุข วิสัยทัศน์ของโรงเรียน เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถเต็มตามศักยภาพ เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทางร่างกายและจิตใจ มีสติปัญญา มีคุณธรรม มีความสุขบนพื้นฐานของสังคมแห่งการเรียนรู้ โดยสื่อทางเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมที่ดี มีแหล่งเรียนรู้ที่เป็นศิลปะวัฒนธรรมประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่น มีจิตสาธารณะ และดำรงชีวิตโดยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวทางการจัดการศึกษา โรงเรียนเทศบาลหางดงประชาคมสร้างสรรค์ ได้รับรางวัลแห่งเกียรติยศและความภาคภูมิใจ ในปีพุทธศักราช 2561 ได้รับคัดเลือกจากกระทรวงศึกษาธิการให้ได้รับรางวัลนักเรียนพระราชทาน ระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ เด็กหญิงธนัชพักษ์ ตันสุภายน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 การประกวดร้องเพลงลูกทุ่งพร้อมแดนเซอร์ ระดับประถมศึกษา ระดับชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2561 ในงานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่น จากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น และได้รับคัดเลือกจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น รางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นด้านการศึกษา โครงการการจัดการศึกษาในท้องถิ่นด้วยการพัฒนาอย่างยั่งยืน ในปีพุทธศักราช 2562 ได้รับคัดเลือกจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ให้ได้รับรางวัลโรงเรียนพอเพียงท้องถิ่น ประจำปีการศึกษา 2562 ในปีพุทธศักราช 2563 ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับชาติ ในการแข่งขันเดี่ยวระนาดเอก ระดับประถมศึกษา ประจำปีการศึกษา 2563 เด็กชายสุภฤกษ์ใบงิ้ว นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในการประกวดเดี่ยวเครื่องดนตรีและขับร้องระดับชาติ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ในปีพุทธศักราช 2564 ได้รับคัดเลือกจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ให้ได้รับรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นด้านการศึกษา ประจำปีพุทธศักราช 2564 โครงการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมและการแสดงพื้นบ้าน โรงเรียนเทศบาลหางดงประชาคมสร้างสรรค์ เป็นโรงเรียนชั้นนำต้นแบบของโรงเรียนสังกัดองค์กรปกครองท้องถิ่นที่มีความสมบูรณ์แบบทางด้านกายภาพ ในการผลิตผู้เรียนให้เป็นคนดีมีคุณภาพสู่สังคม โดยการมีส่วนร่วมของบุคคล ครอบครัว ชุมชน องค์กรชุมชน สถาบันอุดมศึกษา องค์กรเอกชน องค์กรวิชาชีพ สถาบันศาสนา สถานประกอบการ และสถาบันสังคมอื่น ให้เป็นไปตามพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชว่า การศึกษาเป็นเครื่องมืออันสำคัญในการพัฒนาความรู้ ความคิด ความประพฤติ ทัศนคติ ค่านิยม และคุณธรรมของบุคคล เพื่อให้เป็นพลเมืองดีมีคุณภาพและประสิทธิภาพ เมื่อบ้านเมืองประกอบไปด้วยพลเมืองที่มีคุณภาพและประสิทธิภาพ การพัฒนาประเทศชาติก็ย่อมทำให้ได้โดยสะดวกราบรื่น